ก็สวัสดีนะครับมาดูคู่ที่สี่ครับเป็นดานาเฟรมเป็นชุดสีน้ำเงินครับ พอทำหรือคลองถมพาซ่าครับ แบ็คจะเป็นจ่าเชี่ยวชาญครับ ตัวยกเป็นเจ้าเล็กนครปฐมนะครับตัวเตะเป็นตูนอุทัยฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเจ้าบอลปากปาครับเจ้าขวัญอุทัยครับเป็นตัวเตะนะฮะ มาในนามซุ้มนายพานนะฮะ แต้มไปสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าตูนเปิดล้นไปครับบอลปากปาเปิดยกให้ขวัญอุทัย โอ้โหลูกนี้ทีเด็ดเลยฮะ
ไม่บังยังไม่ได้เลย
อ่ะครับบอลเปิดครับยกเข้ามาขวัญอุทัยอ่าครับเตะท่วมครับลูกนี้ฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับซุ้มนายพานฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ แต้มสองต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับจ่าเชี่ยวชาญครับเสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะฮะ แต้มเจ็ดต่อสองครับ ซุ้มนายพานเสิร์ฟมาโอ้โหเข้าช่องกลางระหว่างใจนะฮะ แต้มสองต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟฮะ ของถมพาซ่าครับเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะ แต้มเก้าต่อสองครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ตูนไม่ได้เปิดเลยฮะ แต้มสองต่อสิบครับ โอ้โหเตะปาดเลยครับลูกนี้ฮะ เสิร์ฟมาตรงนี้การ์ตูนเปิดครับ เจ้าเล็กยกให้สวยๆตูนเตะไม่โดนลูกครับลูกนี้ฮะ อ้าววอร์มแล้วเหรอ โอ้โหเต็มบล็อกครับลูกนี้ฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับซุ้มนายพรานเสิร์ฟเข้าช่องกลางจ๋าเชี่ยวชาญเปิด เจ้าเล็กยกซ้ายเข้ามาเจ้าตูนเตะตัดโอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ฮะ สี่ต่อสิบสองครับ จ๋าเชี่ยวชาญไปบอลปะปาเปิดยกเลนเองครับจังหวะนี้ครับโอ้โห สิบสามต่อสี่ครับ เสิร์ฟปั่นไปเจ้าตูนโอ้โห เกมเสิร์ฟดีจริงๆครับฝั่งโน้นนะ สี่ต่อสิบสี่ครับ โอ้โหเสิร์ฟกินขวัญอุทัยครับจ๋าเชี่ยวชาญนะลูกนี้ฮะ สิบสี่ต่อห้าครับ มาดูเกมแล้วครับคลองถมพาซ่าจ๋าเชี่ยวชาญเปิดเจ้าเล็กยกมาเจ้าตูนฉีกซ้ายทันทีครับ หกต่อสิบสี่ครับ โอ้โหเตะเต็มข้อจริงๆครับเจ้าขวัญฮะ อ่าครับเปลี่ยนแดนนะฮะสิบห้าแต้มเปลี่ยนแดน
มันมันเอาเงินหน่อยไหม บอกมาดิบอลพี่แจ็คมันก็ได้มาเสิร์ฟเอาเงิน เดี๋ยว หลานมาไหม
<laughs>
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาละครับ ซุ้มนายพรานเปลี่ยนตัวครับเจ้าบอล เป็นเจ้าทีกับพี่แจ็คลงมานะฮะ มาดูเกมเซิร์ฟครับแจ็คนครปฐมครับ ไปแล้วครับฝ่าเท้าครับ โอ้โหเจ้าตูนลูกนี้สุดมากฮะ
เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวแล้วตอนบอกผม แต่เอาจะได้เลย ได้ โทรบอก ไม่รู้เขาแรกมันเอาเอาผมไปผมไปเลย เพราะว่าจะไป สี่สี่ก็แรกมันก็บอกสี่ เขาบอกว่า คนได้บ้าน มันร้อนเหมือนกัน พวกมันจะเตะก็บอก ไม่เป็นไรไอ้ส่งยิงเลยตะวัน ดีมันจะลง ดีแล้วมันตกก่อน อย่างนี้มันล่มเลย
ยี่สิบเอ็ด แปด
เก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเก้า นี่มา ใช้เลย นั้นเสิร์ฟไม่ต้องฟาด
น้ำให้หน่อย
ลูกเสิร์ฟแล้วมันทำยาก
โอ้โหครับลูกนี้ฮะเจ้าจีนเปิดไปไหนฮะ
เออเหนื่อยใช่ไหมโหเตะไม่กี่ทีเอง นั่งรถกัน น้ำ ขวดหนึ่ง ถือว่าถือว่าวอร์ม อุ่นเครื่องเดี๋ยวรอบต่อไปอุ่นเครื่องเตะ
เตะมันจะอยากใช้ชีวิตต้นได้
เออ
แต่แมตช์ต่อไปไม่รู้จะอยากเปล่า
ตัวอย่างไปไหน ไปแล้วไปรอที่รถแล้วตังค์เขาก็รอแล้วเดี๋ยวไปรอกินข้าวรอ
เก็บแรงยิง
ขึ้นขับรถมาแล้วจากเลย ถึงกี่โมงถึงบ้านอยู่ อ๋อเลิกไวนี่เสร็จก็เลิกไวนะ
เลิกไวครับ
เลิกไว
รอบวิ่ง ล้อมเลย เฮ้ยวัดได้ทองเก็บเฮ้ยเขาใช่วัดที่ไหนไอ้ตุ้มกลุ่มนี้
เอาละครับ จบไปแล้วนะครับ คู่นี้ฮะ คู่ที่สี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในคู่ที่ห้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
ของฉันของฉัน การ